สวัสดีครับพี่น้องนี่ลุงทองกะ พี่หมองเพิ่นปลูกพี่น้องอยู่พี่ นะครับหมองลุงทองโก้ให้เบิ่งวังหันนั่นเป็นมันเหือเพื่อน พี่เพิ่นปลูกอยู่พี่ครับผมนะ สำรวจ หัวพี่น้องสำรวจหัว นี่ของแท้อยู่พี่น้องอุ้ย หัวสำขวดโขกเลยครับนี่พี่น้องนี่ อุ้ยคักคักคัก นี่ เบิ่ง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สุดยอดสุดยอดนะครับผม แต่ว่าคือจังหัวน้อยใช่แล้วพี่น้อง <laughs> หรือว่าอยู่ข้างล่าง นะหรือว่ากล้วยฟิดขางบ่พี่น้อง นี่ส่วนสอง โอ้หัวแก่ครับผม หัวแก่โอ้ ครับผมนี่ นี่หัวหนึ่ง โอ้ หัวใหญ่อยู่ครับหัวใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่ากล้วยยากอยู่ครับผมนี่ สามหัวเนาะพี่น้องนี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่งอยู่เหมือนเดียวกันสงสัยจะอยู่ฝั่งฝุ่นอีกเนาะครับผม กล้วยไปเบิ้งทางฝุ่นอีกเบิ้ง ใช้จะอยู่เหลือกพี่น้องอยู่เหลือกแห้ง นะครับผม อยู่เหลือก อยู่เหลือกกล้วยบ่เห็นพี่น้อง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม หัวใหญ่แห้งเอ้ยคัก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  <laughs> ครับผมนี่ นะครับ โอ้งามครับต้นใหญ่อยู่10 ไร่ครับผมพื้นที่10 ไร่ นะครับผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ โอ้ ใบหยิกเมิดเลยพี่น้องนี่มันเป็นจังไหนบุนี่ผมว่ามันจะเกี่ยว กับมันแรงเนาะครับผมนี่ ใบหยิกเนาะครับผม ทั้งที่ขัดท่อนพันยางดีได้นี่พี่น้องมาปลูก นะครับตัวบ่เป็นก็บ่เป็นเนาะพี่น้องนี่ต้นใหญ่ๆนี่ก็บ่เป็น นะครับผม ปีนี้ค่อนข้างที่ปลูกมันยากเนาะครับผมปลูกแล้วก็บ่เกิดพี่น้อง เสียหลายอยู่ครับผมอ่ะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ